วันนี้ถ้าจับแก๊งนี้ไม่ได้แล้วก็ฮ่องกงคงแย่แน่
แต่งานเนี้ย ฉันอยากทำแทนแกมากกว่านะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก
คดีนี้แกทำไม่ได้หรอกมันซับซ้อนแล้วมันแกไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าแกไม่ให้ฉันทำแล้วก็ความเป็นเพื่อน เราตัดขาดกันนะลง
แต่คดีนี้ที่แกทำเนี่ย มันมีพี่ชายแกอยู่ด้วยนะ มันมีพี่ชายแกอยู่ด้วยนะ มันมีพี่ชายแก
รู้แล้ว ไม่ต้องเขากำลังอินเขากำลังแบบว่าเฮ้ยพี่ชายอยู่ในแก๊งนี้ด้วยเหรอ
อินอ๋อกำลัง
ขนาดนี้แล้ว ไปหลบข้างๆหลังถังก่อน
ไป
ฉันมาตามนัดแล้ว
เฮ้ย โดนไหมใส่เสื้อเกราะ
ฉันจะฆ่าแกของฉัน ซ้อมมัน
สู้เขา เอาแล้วเอาแล้วไอ้ โอ้โหเอาแล้ว
เอา
อะไรวะ
ข้อมือหัก
เฮ้ยมันทำอะไรวะ
เฮ้ยต่อยมันอีกทีนึง
ต่อยมันต่อยมัน
แกเข้าไปต่อยมันสิ
ฉันข้อมือหัก
ฉันเห็นแกเจ็บฉันก็ไม่อยากจะทำแกแล้ว ฉันไม่อยากฆ่าคนต่อหน้าเพื่อนฉัน เฮ้ยแกจัดการดีกว่า
ฉันข้อมือหักแล้ว
ถ้ายิ่งนานมันก็ยิ่งไปผสมกับน้ำลาย งั้นฉันจะลองเสี่ยงดู
ต่อยเลยต่อยเลย
ฉันนึกแล้วฉันต้องเหนียว ฉันก็เหนียวจริง
อีกทีอีกที
เดี๋ยว ฉันหัวแตกตอนไหนเนี่ย โอ้หัวแตกตอนไหนวะ
น้องฮะ พี่จะจับได้หรือยัง
รออยู่นิ่งเลย
นิ่งเลยแล้วไม่หันมาเล่นกับเลย แล้วหลบอยู่หลังถังกลายเป็นถังแล้ว
ถังไหลไปเลย
เมื่อกี้หันไปแล้วบอกยังไม่ถึงเร็วไปมาเร็วไป
อันนี้เอาได้แล้วนะ
เล่นไปแล้วก็หันมาด้วยเล่นไปแล้วก็หันมันจะได้ไปเป็นมันจะได้หาร่วมกันไป
ได้
นี่มัน
อันนี้เจ็บปุ๊บหันไปเลย
ไม่สนใจเลยนี่ เน่าชัยสนายายอาม
ได้
พอเสร็จปุ๊บหันไปคุยเลยนะ
เก็บต่อเนื่อง continue แล้วหันไปเลย
แล้วทีหลังเองยังทำอย่างนี้นะแล้วก็หันมาหา
แล้วก็หันมาเลย
เฮ้ยแล้วว่าเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ถ้าแกไม่กลับแล้วก็แกตายแน่ ไปนั่งทำอะไรกันวะ
เฮ้ย
พูดว่าไงอ่ะพูดว่าไงนะ
เฮ้ยใครวะน่ะอยู่หลังถัง
ออกมา
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เดี๋ยวพี่ก็ตำรวจ
คือต้องตกใจเลยอ่ะ
ไม่จำบทกันไม่ได้
คือต้องหันไปตกใจเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะน่ะนั่งอยู่หลังถัง
อารมณ์ไม่ได้อ่ะ อารมณ์อ่ะ
น้องก็ทิ้งจังหวะให้พี่ได้เล่นด้วย
แกตาย
เอาอีกแล้ว
ก็ไม่ได้
เอาอีกแล้วไม่ได้เล่นอีกแล้ว โอ้นี่มันเอาหาฝั่งเดียวเลยอะ
ฝั่งนี้ตายคู่เลย
ตายแฝดเลยอะ
ตอนนี้ข้างในเหนียวแล้วอันนี้รีบต่อยแล้วหันไปเลย
รีบ
อย่าลืม action
อย่าเกะกะสิ
เนี่ย
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
เฮ้ย
พี่คือพี่เท่งเขาไม่รู้
มันจะจบยังไง
เดี๋ยวคือพี่เท่งเขายืนไม่ติดตำแหน่งไง
พวกบังอยู่
ไม่ต้องไปสนใจเลยเข้าน้องเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยเฮ้ยนี่ใครมาหน้าเลย
ไม่จะไม่เริ่ม
ใจอ่ะ
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยแค่นั้นพอละ
แค่นี้เลย
โอเค
เดี๋ยว
ถ้าไม่ได้เล่นตัวนี้พี่กลับเลยนะพี่ไปแต่งชุดรอแข่งเกมเลยนะ
เ
เธอปั๊บก็ไปอมอีกแล้ว อมปั๊บก็เล่นมันก็ฮาอยู่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวตอนเนี้ย
อันนี้ไม่มีใครตัดบท
บอกแล้วว่าให้เป็นตัวนั้นตัวนั้นกูไม่ยอมเลือกอย่าดันมาเลือกตัวนี้
ก็บอกอยากขายชุดตำรวจไม่เหรอ เอาอีกที
ต่อเลยนี่ต่อเลย
งั้นไม่ต่อยเลยนะ คืนไปเลยไม่ต่อย
คืนเลยคืนเลย
เดี๋ยวให้มาเจอเลย
คืนเลยเสียเวลาคืนไปเลย
โอ้ย
หวานด้วย
โหเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้แล้วเขาผสมอะไรมั่งไม่รู้ดูกลืนเข้าไป
ลิ้นด้านแล้วด้วย
พี่เท่งเอามือชม
แล้วกลืนไปทำไมวะ
ไม่รู้เขาผสมอะไรบ้างเนี่ย
ก็ไอ้นั่นบอกให้กลืน
หันมาพูดเองเลยดีกว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวพอกำลังจะต่อยปั๊บพี่หันไปเลยเท่งยิงเป็นที่ดิเดี๋ยวมันก็เทคอีก มันบังพี่อ่ะพี่มองไม่เห็นหน่อง
นี่จะลงน้ำหนีแล้วเนี่ย
พร้อมเอาอันนี้น้ำเหรอ อันนี้น้ำเหรอเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย หยุดนะ
มึงพูดอะไรวะ
โอ้
นี่
พอแล้วพอแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
ไม่
โอ้ตายแล้วไม่เล่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่หม่ำเพราะพี่หม่ำตะโกนพี่หม่ำต้องให้เขาเห็นเลยไงนี่พี่หม่ำก็เห็นพี่เท่งก่อน
มาเห็นเลยเห็นเลย
เห็นเลยนะ
เอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยก็เอ็น
ยิงไหม
อย่างนี้นะเว้ย